สวัสดีปีใหม่ครับ ปี 2566 ครับ และใครที่ยังอยู่ในช่วงเทศกาลการท่องเที่ยวอยู่นะครับ วันนี้พี่แมทธิวก็จะมาแนะนำน้ำพุร้อนสันกำแพง ออนเซ็นเชียงใหม่ ต้มไข่ในน้ำแร่แช่น้ำบำบัดโรคครับ บ่อน้ำพุร้อนสันกำแพงนะฮะจะตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งจะห่างจากโครงการ KC Luxury เนี่ยเพียงแค่ 31 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะหรือใช้ระยะเวลาเดินทางเนี่ยประมาณ 30 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ บ่อน้ำพุร้อนสันกำแพงครับจะมีพื้นที่ทั้งหมด 75 ไร่ครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนวธรรมชาติครับ โดยจะมีบ่อน้ำร้อนนะครับให้แช่เท้า พร้อมกับสวนดอกไม้นานาชนิดครับ บรรยากาศดีมากครับ เหมาะกับการถ่ายรูปและพักผ่อนโดยเฉพาะครับ เมื่อเดินเข้าไปในบ่อน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ เราก็เจอกับบ่อน้ำแร่2บ่อนะฮะ ซึ่ง 2 บ่อเนี้ยจะเป็นบ่อที่เราจะนำไข่มาต้มกันนะฮะเป็นบ่อที่อุณหภูมิเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 100 องศาเซลเซียสครับ และจะมีบ่อนะฮะที่ไว้สำหรับแช่ตัวนะฮะจะแยกออกไปอีกหนึ่งโซนนะฮะมีทั้งแบบตักอาบนะฮะและแช่แบบสไตล์ญี่ปุ่นนี่นะซึ่งบ่อน้ำพุร้อนนะจะเต็มไปด้วยแร่ธาตุต่างๆครับสามารถใช้รักษาโรคผิวหนังได้นะครับทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้นนะและถ้าใครปวดเมื่อยตามร่างกายต่างๆนะครับลองมาแช่บ่อน้ำร้อนก็สามารถช่วยบรรเทาอาการการปวดเมื่อยได้ หรือถ้าใครอยากจะนวดตัวนวดเท้านะฮะก็สามารถใช้บริการได้ด้วยเช่นกันครับ น้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับสามารถท่องเที่ยวได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ และเป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวในช่วงวันหยุดครับ หรือถ้าใครมีเพื่อนๆญาติๆนะมาเที่ยวที่สันกำแพงครับทางโครงการ KC Luxury ครับพร้อมจัดทริปท่องเที่ยวไว้บริการลูกบ้านทุกท่านด้วยนะครับแม่โครงการบ้านที่ดูแลลูกบ้านด้วยใจแบบนี้ครับมีที่นี่ที่เดียวครับกับโครงการ KC Luxury Signature Villa พื้นที่ใช้สอยใหญ่สุด 1,076 ตารางเมตร บ้านที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเชียงใหม่ที่คนระดับคุณจะต้องจับจอง ครั้งหน้าพี่แมทธิวจะพาไปที่ไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ